สวัสดีครับ วันนี้คุณอามาจากดินแดงนะครับ ดูคลิปมาเมื่อเช้าว่า จะเอาเข็มขัดนาคมาขาย แล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งคุณอามาเลยครับ ขับมอเตอร์ไซค์ตรงยาวมาเลยถึงร้านเลย
ออกจากนู่นมาเที่ยงเป๊ะเลย
ออกจากนู่นเที่ยงนะครับคุณอาบอกเดี๋ยวเรามาดูว่าเส้นนี้เปอร์เซ็นต์จะออกมาที่เท่าไหร่
ไม่บ่าย
แต่จากน้ำหนักนะครับที่ชั่งได้ 240.25 กรัม โดยยังไงเส้นนี้ทะลุ 250,000 แล้วแน่นอน 270,000 อันนี้คือขั้นต่ำสุดนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลุ้นเปอร์เซ็นต์อีกทีนึงว่าเข็มขัดหน้าเส้นนี้ จะเช็คได้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้านทอง
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คเปอร์เซ็นต์กันนะครับ เริ่มเช็คที่จุดแรกนะครับ ใช้เวลาเช็คประมาณจุดละ 45 วินาทีนะครับ อันนี้เป็นหัวเข็มขัด คุณอาไม่อยากหลอม ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ที่ถ่ายติดคุณอาได้เนาะ นิดนึงนะนี่คุณอานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ได้สบาย
ก็ตี้ให้มานั่งดูเลยเนี่ย นั่งดูการเช็คเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยนะครับ ทำงานที่ร้าน กระบวนการทุกขั้นตอนนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ตอนหลอมตอนเช็คอะไรดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คุณอาเขาดูแล้วเห็นตี้รับซื้อแบบเป็นเส้น อันนี้เป็นจุดที่2นะครับ จุดแรกที่หัวเข็มขัดเช็คได้ 36% อันนี้จุดที่3นะครับ จุดที่2ก็เช็คออกมาได้ 36% ตอนแรกประเมิน ไว้ให้คุณอาที่ประมาณ 270,000 เนาะคุณอานะ ตอนก่อนคุณอาจะมาเนาะคุณอาโทรมา แต่ถ้าออกมาประมาณเนี้ย 36% น่าจะอยู่ เกือบ3แล้วแหละ เมื่อเช้าที่ประเมินไว้ให้คุณอาประมาณ 33% 3.36% ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะรับซื้อที่ 36% โดยไม่มีการหักค่าบริการหักเปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปคิดราคากันครับที่หน้าร้านครับ คิดราคาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาทองตอนนี้อยู่ที่ 52,400 บาทนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้ 36% น้ำหนัก 240.25 กรัมนะครับ ราคาต่อกรัมของเข็มขัดหน้าเส้นนี้นะครับ 1,237 คูณด้วยน้ำหนัก 240.25 เป็นเงิน 297,000 กับอีก 189 บาทนะครับ เรียบร้อยนะครับเส้นนี้